สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟราชบุรีนะฮะ มาตามหาก๋วยเตี๋ยว วันนั้นเดินทางไปเที่ยวเพชรบุรีกับทางการรถไฟแล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวราชบุรีอร่อยมากแล้ววันนี้มีโอกาสขับรถมาก็เลยมาลองตามหาดู
ใส่กล่อง
ทำร้อนๆใส่กล่องเดี๋ยวไปกินข้างนอก
ค่ะ ได้ค่ะเอากี่กล่องดีคะ
เอา เดี๋ยวเอาร้อนๆสองกล่องก่อนนะครับแล้วก็ไม่ก็สองไม่ต้องเอาด้วยนะเอาเป็นสี่กล่อง
สองกล่อง สี่กล่องเอาพิเศษหรือธรรมดา
แล้วเดี๋ยวซื้อแบบนี้กลับบ้านไป
เอาพิเศษหรือธรรมดา
เอาเป็น พิเศษ
พิเศษนะเดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงนะคะ
ครับ
รอเดี๋ยวนะ
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ได้ค่ะอันนี้ก็เพิ่งทำนั่นแหละ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายพี่ด้วยนะ
ได้ครับ
พอดีเพิ่งจะเปิดร้าน
โอ้
ก็เลยยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
ครับ
ปกติเปิด สองโมงครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ บ่ายสองโมงครึ่งอืม
ก็เลย ใช่ เพราะว่าช่วงนี้รถเวลามันมันเคลื่อนไงคะก็เลยเปลี่ยนเวลาหน่อยพอทำเร็วเส้นมันก็จะแข็งไงก็ทำ
ครับใช่ใช่ รถยังไม่มาทุกขบวนเนาะตอนเนี้ย
ทำรอเวลาหน่อยค่ะ
อืม
อ๋อใช่ใช่เขาสั่ง
สั่ง แต่พอดีไปเที่ยวไม่ได้ไปถึงหัวหินลงเพชรบุรีฮะ ออเดอร์ก็เลยยังไม่ยังไม่มา แล้วปรากฏว่าเขาเหลืออยู่สองห่อตอนขากลับ โอ้อร่อยเลยอยากกินต่อ
อ๋อ ค่ะ
หาไม่ได้
อันนี้
พอดีวันนี้มีโอกาสได้มา
ขอบคุณมากค่ะ
ราชบุรีก็เลยมา
ไปแจกเองก็ได้สั่งเอาไปแจกเองก็ได้
อ๋อสามไม่มา
หรือว่าถ้าไม่มีเวลาคือทางเราก็สั่งทางพี่โจ้แล้วเดี๋ยวทางเราไปแจกให้ถ่ายรูปลงให้
งั้นงั้นพี่สั่งได้ไหมเพราะพี่น่าจะมา
อือฮึ
ได้
ที่มันมาเที่ยวแต่เดี๋ยวก็กลับ
ได้เท่าไหร่คะ
เอาร้อยหนึ่งใช่ไหม
ค่ะอันนี้ร้อยหนึ่ง
จะเอาร้อยหนึ่งเนาะ
อือฮึ
งั้นงั้นเอาไปทำบุญร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งนะคะ
แล้วก็
ชื่อพี่อะไรนะเดี๋ยว
ชื่อ แล้วก็อันนี้แล้วก็เอากลับบ้านกล่องหนึ่ง
พี่ถ่ายรูปไหม
แล้วก็เอากลับบ้านถุงหนึ่ง
ค่ะลูกค่ะ
ว่า
ทั้งหมดแล้วก็เอากลับบ้านเอากลับบ้านอีกกล่องหนึ่งเหรอ
ทั้งหมด
ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งค่ะ
ถุงหนึ่งด้วย
อะไรอีกร้อย
นั้นเอาธรรมดาใหม่ๆให้พี่เขาทั้งหมด
ร้อยสองร้อย
อ่า
ร้อยแปดสิบ
บวกกับไอ้เมื่อกี้ด้วยนะ
อ่าอันนี้ร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบ
ตอนนี้ก็สั่งไปทำบุญด้วย
งั้นพี่ให้เป็นแบงค์ห้าร้อยได้ไหมเพราะเดี๋ยวแบงค์ร้อยพี่หมด
ห่อหนึ่งนะฮะ แล้วก็เอากลับบ้านอีกห่อหนึ่ง
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเดี๋ยวไว้ก่อน ก็วันที่หนึ่งปกติ
วันที่หนึ่งปกติถ้ารถนครรถ
อ่า
ก็
ใช่เนาะยังไม่ยังไม่วันที่หนึ่งเนาะนี่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลางอาทิตย์หน้า
ยังเฟสสี่อยู่ใช่ยัง เปิดเพิ่มแค่ขบวนทางไกลบางเส้นเฉยๆทุกคนครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะฮะก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีนะครับที่สถานีรถไฟราชบุรีอันนี้ที่ผมเคยกินบน รถนำเที่ยวที่ไปเที่ยวเพชรบุรีมานะฮะแต่ตอนนั้นอร่อยจนไม่ได้รีวิวเลยนะฮะ กินหมดเลย อันนี้จากร้านเลยนะครับสั่งสดๆใหม่ๆกันเลยนะฮะ ขอคลุกก่อนนะครับอันนี้มี เครื่องปรุงเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่เราไม่ต้องปรุงเองเลยนะครับใครทานบนรถไฟก็สามารถ เอาตะเกียบที่เขาให้มานี่ทานได้เลยนะฮะ ก็จะมีแฮกึ้นกับลูกชิ้นปลานะครับและนี่เป็นเส้นเล็กนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็มีเส้นเล็กให้เลือก อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็สั่งมาร้อนๆเลยนะฮะ อืม อืม ที่แท้ลวกเส้นร้อนๆออกมาได้พอดีมากเลยครับทุกคน เหนียวนุ่ม แต่ที่สุดๆก็คือ น้ำปรุงกับเครื่องปรุงที่เขาใส่มานี้มัน พอดีนะฮะผมอยากมีความสามารถในการปรุงก๋วยเตี๋ยวกินเองที่ ได้รสชาติอย่างนี้จริงๆเลยเพื่อนๆเอ้ยผม เป็นคนที่ปรุงก๋วยเตี๋ยวได้แบบไม่มีไอเดียมาก ผมเลยชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่เขาปรุงมาแล้วนะฮะถ้าไปกินร้านอื่นทั่วไปก็ กินแบบที่เขาใส่มายังไงก็กินอย่างนั้นเลยนะฮะแต่อันนี้แบบสุดยอดจริงๆฮะ อร่อยจนผมไม่รู้ว่าเขาปรุงยังไงเลยนะ สุดยอดจริงๆเหมาะมากอืม อืม ขอชิมแฮกกันหน่อยฮะ อืม อืม หลายคนที่บอกว่า อ่าก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีเนี่ยมันบางคนบอกเส้นแห้งไปอะไรไปบางที เราไม่ทราบนะว่าตรงที่บนรถไฟที่เราซื้อนี่ซื้อจาก original จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขา เดินขึ้นมาขายนานแล้วนะแต่ถ้าสดๆใหม่ๆอย่างนี้เนี่ยสุดยอดเลยฮะทุกคนเอ้ยใคร อยากกินอย่างนี้ต้องมาที่สถานีรถไฟราชบุรีนะฮะ แต่ เมื่อกี้ถาม อ่าคุณพี่คนทำก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณน้องคนขายแล้วเขาบอกว่าจริงๆเขาจะทำในเวลาที่ใกล้เคียงกับเวลาที่รถจะมานะฮะอย่างช่วงที่ผมมาเนี่ย ต้องทำให้ใหม่เพราะว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวเก่าๆเนี่ยเขายังไม่มีเลยเพราะว่า เขาจะทำตอนเวลาที่ใกล้ๆรถจะมาจริงๆนะฮะเพื่อที่ได้สดใหม่จริงๆ อย่างตอนที่ผมกินบนรถนำเที่ยวขบวนที่ไปเพชรบุรีนั้น ก็อร่อยนะครับเส้นไม่ได้แข็งไม่ได้อะไรเลยนะฮะ แต่อันนี้คือแบบร้อนๆเลยนี่คือฟินสุดๆคุณเอ้ย ม นี่นะฮะลองลูกชิ้นปลาหน่อยนะครับ อืม อืม ไม่คาวนะครับ หกสิบสอง อืม
Sorry ass D J.
อร่อยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินต่อเลยแล้วกัน อันนี้สั่งแบบพิเศษ ยี่สิบบาทนะฮะ ก็จะมีห่อละสิบบาทด้วย ถึงตอนที่ผมกินบนรถไฟนั้นห่อสิบบาทนะฮะ อืม แล้วเดี๋ยวดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะไปไหนกันนะฮะ ตั้งใจว่าจะไปสวนผึ้ง แต่ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งแล้ว จะทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รอติดตามนะครับ ชาวาชิ เดินทาง เดินเที่ยว เดินชิม พบกันครับ